สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ โซนนี้ก็ถ้าเกิดจะให้รู้จักกันนะคะ ก็คือโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ แห่งใหม่แล้วก็ศาลากลางแห่งใหม่ที่กำลังจะสร้างค่ะ อยากจะพามาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ แปลงนี้ก็เป็นเอกสารโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ ได้มีการแบ่งล็อกแบ่งแปลงไว้ทั้งหมด เก้า ล็อกด้วยกันค่ะ ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นล็อกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นถนนเนื้อที่รวมทั้งหมดนะคะ ทั้ง เก้า แปลงอยู่ที่ หนึ่งไร่สามงานกับ เก้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ที่เห็นตอนนี้นะคะ เราล้อมรั้วคาวบอยไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ลงระบบน้ำนะคะ เป็นระบบน้ำอัตโนมัติ ช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องของที่ตอนนี้นะคะ เราลงทุเรียนนะคะ ซึ่งทุเรียนที่เราลงเป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ อายุนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่เอามาลงก็ประมาณสัก เกือบเกือบสองปีเลยนะคะ รุ่นนี้ที่เอามาลงอยู่ ในแต่ละล็อกนะคะ ก็จะลงเอาไว้อยู่ที่หก อ่า แปดต้นนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นจำนวนนะคะ แปดต้นเลย แล้วก็มีการมุงสแลมเอาไว้นะคะ เพราะว่าแดดช่วงนี้ค่อนข้างแรงเลยพอสมควร ก็เลยจะมีการขึงสแลมทิ้งเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะที่เราเอามาลงไว้ค่ะ ก็อันนี้ก็เพิ่งมีการเทสน้ำไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการตั้งน้ำอัตโนมัติอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ อ่ามีการรดน้ำนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ประมาณสักแปดโมงกว่าๆก็จะเริ่มมีการรดน้ำไล่ไปทีละแปลงละแปลงนะคะ ซึ่งเป็นการรดน้ำก็จะเป็นการตั้งอัตโนมัติไว้ทั้งหมดเลยนะคะก็สำหรับแปลงนี้นะคะ เราใช้ทุเรียนต้นใหญ่นะคะ ซึ่งมีอายุประมาณสักประมาณเกือบๆสองปีหรือสองปีเลยนะคะ รุ่นนี้ที่เราเอามาลงอยู่ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสำหรับแปลงนี้เราขายรวมทั้งผืนเลยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเอาไปแบ่งขายแบ่งล็อกนะคะ หรือรวมกันมาซื้อก็ได้ เราขายเพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะสำหรับราคานี้รับรองได้ค่ะ ไม่ผิดหวังเลย แล้วเรายังกันพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกบ้านได้ด้วยนะคะ จะเว้นเอาไว้จะไม่ได้ปลูกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจะปลูกบ้านนะคะ หรือจะมีบ้านสวนหลังเล็กๆอยู่เนี่ย มันก็จะต้องเสียดายพื้นที่คือต้องตัดทุเรียนทิ้งก็จะให้รู้สึกเสียดายขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลยทำเอาไว้นะคะ เอ่อ แปลงละแปดต้นนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย ซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว บรรยากาศแบบนี้เลย แล้วก็ลมพัดดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็บรรยากาศก็ประมาณสักห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่บริเวณนี้สำหรับแปลงนี้ใครที่สนใจนะคะ เอกสารโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานเก้าสิบตารางวา ขายยกแปลงเพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไกลนะ โซนนี้ก็คือวิ่งออกไปเนี่ยค่ะ ข้างนอกนี่นะคะ ก็ข้ามคลองชลประทานข้ามไปก็มนแล้วนะคะ ไม่ได้ไกลเลย อันนี้ก็จะเป็นชุมชนอยู่กันเงียบๆ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่จะเกิดศาลากลางนะคะ แล้วก็มองต้องภาพมุมสูงค่ะ เราจะเห็นโรงพยาบาลพุทธเลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้เลยน่าอยู่มากๆนะคะ โอเคสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะ